เอาละครับ วันนี้เรากับอยู่สจรีวิวนะครับ บอดี้นิสสัน ตัวนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ตัวด้านข้างตัวนี้แหละที่มันจะย่นๆหน่อยนะครับ อันนี้ดูไปก่อน ฟิล์มยังไม่ลอกเลยเห็นไหม ของใหม่นะครับ อืม เฉพาะด้านข้างนะ นะครับ งานประมาณนี้ มีฝุ่นจับปากในด้านในนะครับ ก็ตรงนี้แหละ ชิ้นแรกผ่านไป นี้เป็น Ford Mustang นะครับ เท่ๆเลยนะครับ ยังไม่แกะไม่ตัดไม่เจาะใดๆทั้งสิ้น ดียังไม่มีเวลาทำ แล้วก็รถขายเอาไปก่อนแล้วนะครับ นี่งานค่อนข้างดีนะครับ แล้วคันสุดท้ายเป็นไวเปอร์นะครับ ส่วนใหญ่เราชอบสีดำอะเนาะ ไวเปอร์ เอส อาร์ ที งูเห่าดุดุนะครับ ด้านใน ฟิล์มยังไม่ลอก สนใจก็ซื้อได้เลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่ง เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ อ้อ โมเดลหนึ่งต่อสิบ